เอาละครับผมก็กราบสวัสดีนะคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง LeoZ Channel เช่นเคยนะครับในวันนี้ฮะเราก็มาอยู่กันในเกม HAY DAY กันอีกเช่นเคยนะครับซึ่งวันนี้ครับผมจะมาทำคลิปนะฮะวิธีทำยังไงนะครับให้มี ล็อบสเตอร์ แล้วก็ขนเป็ดเนี่ยเพียงพอในการใช้งานนั่นเองเนาะนะครับเวลาเราจะผลิตนู่นนี่นั่นนะครับเกี่ยวกับ ล็อบสเตอร์ หรือว่าเกี่ยวกับขนเป็ดเนี่ยเราจะได้แบบว่ามีเพียงพอนะครับผมไม่ขาดมืออะไรแบบนี้นะฮะอ่ะอันดับแรกนะครับผมเราก็มาที่นี่ครับมันจะมีเครื่องทำตาข่ายนะฮะคือเครื่องทำตาข่ายเนี่ยนะครับจะทำแบบว่าตาข่ายจับปลานะครับผมแล้วก็พวกกับดัก ล็อบสเตอร์ แล้วก็กับดักเป็ดนะฮะก็คือเวลาผลิตเนี่ยไม่เราไม่ได้ใช้อะไรทั้งสิ้นเลยนะครับคือผลิตไปเปล่าๆเลยนะครับเนาะนะครับ อ่ะเครื่องทำตาข่ายเนี่ยครับผมเราเข้ามาดูนี่ครับว่าช่องที่ผลิตเนี่ยนะครับสังเกตที่ช่องที่ผลิตนะตอนนี้เนี่ยผมขยายไปที่หกช่องนะครับซึ่งเออผมแนะนำนะให้ขยายมากกว่าหกช่องหรือเท่ากับหกช่องนะครับคุณผู้ชมครับสำหรับใครที่มีเพชรนะเนี่ยใครที่มีเพชรแบบว่าเยอะๆเนี่ยผมแบบว่าค่อยๆเก็บเพชรก็ได้นะฮะแล้วก็มาอัปเกรดเออเครื่องทำตาข่ายนี้นะครับแบบว่าอัปเกรดช่องผลิตนะให้มันแบบว่าได้จำนวนหกช่องนะครับผมหรือมากกว่าเนาะเพราะว่าไอ้หกช่องเนี่ยนะครับมันจะไปสอดคล้องกับนี่ฮะพวกบ่อ ล็อบสเตอร์ นะครับผมซึ่งบ่อ ล็อบสเตอร์ เนี่ยเลเวลตันมันก็คือหกนะครับผมเนาะมันจะจุได้ทั้งหมดหกตัวนะครับเช่นเดียวกับเอ่อที่ตัดขนเป็ดนะครับมันก็จะจุเป็ดได้ทั้งหมดหกตัวเช่นกันนะครับเนาะนะทีละหกตัวเนาะนะครับซึ่งถ้าเกิดว่าเราทำแบบนี้เนี่ยนะครับมันจะไม่มีเออเขาเรียกว่ากับดักเป็ดหรือว่าแบบกับดัก ล็อบสเตอร์ ค้างนะครับผมตกค้างแบบเหลือเศษหนึ่งเศษสองอะไรแบบนี้นะคือมันจะอยู่ที่หก สิบสองอะไรแบบนี้นะครับแล้วแต่ว่าเราจะผลิตเนาะนะครับก็ไอ ที่มันขยายหกช่องก็ตามที่ผมบอกเนาะนะครับมันจะได้มาสอดคล้องกันนะฮะแล้วก็ไอ้บ่อ ล็อบสเตอร์ เนี่ยนะผมต้องบอกไว้ก่อนว่าที่มันมีได้ทั้งหมดหกตัวเนี่ยนะครับไม่ใช่ว่าเราเปิดบ่อ ล็อบสเตอร์ มาปุ๊บเนี่ยนะครับมันจะมีเลเวลแบบว่าเลเวลฟาร์มของเรานะครับเมื่อถึงเลเวลเลเวลหนึ่งเนี่ยครับมันก็จะปลดล็อกให้เราสร้างบ่อ ล็อบสเตอร์ เนาะนะครับเราก็ต้องสร้างบ่อ ล็อบสเตอร์ เมื่อเราสร้างบ่อ ล็อบสเตอร์ เสร็จนะครับในบ่อนั้นเนี่ยมันจะจุ ล็อบสเตอร์ ได้ทั้งหมดสองตัวนะครับผมผมไม่แน่ใจว่ากี่ตัวนะครับอาจจะสองหรือสามตัวนี่แหละนะครับผมจำไม่ได้มันนานมากแล้วเนาะนะครับมันจะจุ ล็อบสเตอร์ ได้แค่นั้นนะครับซึ่งเราต้องทำการอัปเกรดนะคุณผู้ชมครับอัปเกรดบ่อ ล็อบสเตอร์ เนี่ยให้มันมีเลเวลสูงสุดเนี่ยก็คือเลเวลหกนะครับเลเวลหกเนี่ยนะครับมันก็จะจุ ล็อบสเตอร์ ได้ทั้งหมดหกตัวนะครับ เออเนี่ยประมาณนี้เช่นเดียวกับเออที่ตัดขนเป็ดเหมือนกันนะครับเมื่อเราเออเล่นมาได้สักพักหนึ่งนะครับมันก็จะปลดล็อกเออเครื่องตัดขนเป็ดมานะครับไอ้เครื่องตัดขนเป็ดเนี่ยนะครับตอนแรกเนี่ยมันจะมีอยู่แค่สองนะครับสองหรือสามนี่แหละเนาะเหมือนกันนะผมจำไม่ได้เนาะมันจะมีอยู่ประมาณนั้นนะครับแล้วก็เราก็ต้องทำการอัปเกรดเหมือนกันนะฮะอัปเกรดเนาะเนี่ยไอ้ที่ปุ่มบวกเนี่ยนะครับแต่ว่าตอนนี้ผมอัพเต็มแล้วนะครับผมอัพถึงเลเวลสูงสุดแล้วก็จะจุเป็ดได้ทั้งหมดหกตัวนั่นเองนะครับนั่นแหละฮะมันก็จะไปสอดคล้องกันเนาะนะครับสำหรับเออจำนวนหกนะฮะที่ผมเออให้เปิดช่องผลิตนะครับสำหรับเครื่องทำตาข่ายเนาะต่อมานะครับผมเราต้องเอ่อทำกับดัก ล็อบสเตอร์ เนี่ยฮะแล้วก็กับดักเป็ดเนี่ยรอบรอบหนึ่งเนี่ยนะครับคือเราแบบว่าผลิตไปหมดเลยสมมติเนี่ยรอบนี้เราจะผลิตกับดักเป็ดนะฮะแล้วก็ผลิตกับดักเป็ดไปนะครับเรามีอยู่ทั้งหมดหกช่องนะครับเราก็ผลิตไปเลยหกอันนะครับนี่ฮะมันก็จะเต็มช่องแบบนี้เนาะนะครับแล้วก็ เอ่อในระหว่างที่เราแบบว่าผลิตอยู่เนี่ยนะครับเราก็มาดัก ล็อบสเตอร์ นะครับจำไว้นะครับเราผลิตอันไหนนะครับอย่างเช่นอ่ะสมมติเราผลิตกับดัก ล็อบสเตอร์ นะครับเราก็มาดักเป็ดนะครับคุณผู้ชมสลับกันนะคุณผู้ชมเราก็มาดักเป็ดไว้นะฮะแล้วก็เอ่อผลิตเอ่อกับดัก ล็อบสเตอร์ ไว้นะครับผมในทางกลับกันนะครับถ้าเกิดว่าเราผลิตเอ่อกับดักเป็ดไว้นะครับเราก็ต้องมาวางกับดัก ล็อบสเตอร์ นะครับซึ่งมันจะสลับกันนะคุณผู้ชมนะครับคือคุณผู้ชมอาจจะไม่เข้าใจหรอกนะที่ผมพยายามอธิบายคือผมก็แบบว่าอธิบายยากเนาะทำอย่างนี้นะครับผมทำเอ่อแบบที่ผมบอกเนี่ยก็คืออ่าเราทำสมมติอย่างที่ผมบอกไปเนาะนะครับถ้าเราเกิดว่าเราผลิตกับดัก ล็อบสเตอร์ ในเอ่อในบ่อตกปลาเราเนี่ยนะครับเราต้องวางกับดักเป็ดนะฮะแต่ถ้าเกิดว่าในเครื่องทำตาข่ายเราผลิตกับดักเป็ดนะฮะในบ่อตกปลาของเราต้องเป็น ล็อบสเตอร์ นั่นเองนะครับเป็นกับดัก ล็อบสเตอร์ เนาะเออนี่ครับมันจะสลับกันนะคุณผู้ชมนะครับมันจะทำให้เราแบบว่ามีความต่อเนื่องนะครับแล้วก็สมดุลนั่นเองนะครับแบบว่าเราจะไม่ได้แบบเฮ้ยดัก ล็อบสเตอร์ อย่างเดียวนะครับดักขนเป็ดอย่างเดียวอะไรแบบนี้ครับคือมันจะสลับกันนะคุณผู้ชมเนี่ยมันจะสลับกันเนาะนะครับคือไอ้ที่ดักเป็ดเนี่ยมันจะใช้เวลาเร็วกว่า ล็อบสเตอร์ นะครับคุณผู้ชมครับมันจะใช้เวลาในการดัก ล็อบสเตอร์ เนี่ยนานมากนะครับซึ่งเอ่อเราก็ต้องทำสลับกันนะครับเพื่อที่จะให้มันสมดุลแล้วก็ balance กันนั่นเองนะครับเนาะตอนนี้นะครับผมทำกับดักเป็ดอยู่ใช่ไหมครับนี่ฮะเห็นไหมตอนแรกเนี่ยผมได้วางกับดักเป็ดไปเนาะนะครับนี่ครับมันก็พร้อมแล้วนะครับอ่ะเมื่อที่ดักเป็ดเราพร้อมแล้วนะครับเราจะยังเก็บไม่ได้นะฮะเราต้องมาดูที่ตัดขนเป็ดเราก่อนนะครับถ้าเกิดว่าเครื่องตัดขนเป็ดเราเนี่ยมีเป็ดอยู่ข้างในนะครับผมแบบมีเป็ดอยู่แบบนี้นะครับเราจะไม่สามารถเก็บอันใหม่มาได้เนาะนะครับเราต้องมาทำการนี่ครับเก็บก่อนเลยนะครับนี่เก็บเป็ดไปก่อนนะครับอ่ะจากนั้นนะครับเมื่อเราเก็บขนเป็ดเสร็จนะฮะเห็นไหมครับมันก็จะว่างแบบนี้นะครับแล้วเราก็จะทำการนี่ครับเก็บมาได้นั่นเองนะฮะนี่อ่ะเมื่อเราเก็บมาเสร็จนะครับผมเราก็วางสลับกันไปเลยนะครับเมื่อกี้เราวางนะครับเมื่อกี้เราเก็บเอ่อเป็ดไปใช่ไหมครับต่อมาครับเราก็ต้องวางนี่ครับกับดัก ล็อบสเตอร์ นะครับอ่า นี่นะครับวางสลับกันไปเลยนะครับก็คือในบ่อตกปลาเราเนี่ยนะครับสลับเลเวลไหนนะครับที่มีบ่อตกปลาไม่เพียงพอนะครับเราต้องทำการขยายบ่อตกปลาก่อนนะคุณผู้ชมอย่างน้อยเนี่ยนะครับให้มันมากกว่าหกนะครับให้มันมากกว่าหกช่องนะครับเพราะว่าเราจะได้แบบว่าดักเป็ดหรือว่าดัก ล็อบสเตอร์ เนี่ยนะครับให้มันได้แบบพอดีเนาะเนี่ยมันจะได้สมดุลกันคือเราแบ่งไปเลยนะครับซีกนี้นะครับผมซีกฝั่งนี้นะครับเห็นไหมผมจะแบ่งนะฮะซีกฝั่งนี้เนี่ยผมจะแบ่งไว้ให้สำหรับขนเป็ดแล้วก็ ล็อบสเตอร์ นะครับส่วนอีกฝั่งหนึ่งผมจะไว้ตกปลานะครับคุณผู้ชมนะครับไอ้ที่เหลือเนี่ยมันจะเหลืออยู่ประมาณหก เจ็ด แปดบ่อนะครับผมก็จะเอาไว้ตกปลาอย่างเดียวเลยนะครับคุณผู้ชมตกปลานะครับแล้วก็ดักปลาอะไรแบบนี้นะครับในกรณีที่ผมอยากดักปลาเนาะนะผมก็หว่านแหหว่านอะไรไปอุ้ยมีผีด้วยเห็นไหมนะครับผมจะแบ่งนะครับผมแบ่งเอ่อบ่อตกปลาของผมเป็นสองซีกนะครับก็คือซีกขวาแล้วก็ซีกซ้ายนะครับซีกซ้ายไว้ตกปลานะครับซีกขวาเอาไว้ดัก ล็อบสเตอร์ แล้วก็ขนเป็ดนั่นเองเนาะนะครับคือเราจะเล่น Hay Day ได้แบบว่ามีความสุขมากยิ่งขึ้นนะคุณผู้ชมเนี่ยมันจะแบบว่าไม่ขัดไม่อะไรเลยนะครับ ก็ใน trick นี้นะครับในคลิปนี้เนาะนะครับที่ผมบอกไปเนี่ยก็คือเลเวลคุณเนี่ยต้องมีเยอะระดับหนึ่งเนาะนะครับเลเวลคุณต้องมีเยอะระดับหนึ่งนะครับแล้วก็ต้องมีบ่อตกปลาที่เยอะเช่นกันนะครับคุณผู้ชมครับเนาะนะฮะก็บ่อตกปลาเนี่ยแนะนำว่าให้ขยายให้ครบก่อนนะเออนะครับแบบคือเลเวลไหนนะครับที่เลเวลเยอะแล้วเนี่ยนะครับแต่ว่าบ่อตกปลายังขยายไม่ครบเลยนะครับแนะนำว่าให้มันเน้นบ่อตกปลาก่อนนะครับคุณผู้ชมครับขยายให้มันครบก่อนนะแล้วค่อยไปแบบว่าขยายพื้นที่ในฟาร์มเนาะนะครับไอ้พื้นที่ในฟาร์มเนี่ยช่างมันนะครับยังไงมันก็พออยู่แล้วถ้าเกิดว่าเราตัดต้นไม้ออกหมดเนี่ยมันก็มีพื้นที่ว่างในการวางเครื่องผลิตเพียงพออยู่แล้วเนาะนะครับผมแนะนำว่าให้เอาเออพวกโฉนดที่ดินพวกไออุปกรณ์ขยายฟาร์มต่างๆเนี่ยนะครับมาขยายบ่อตกปลาก่อนนะครับคุณผู้ชมขยายมันหมดก่อนนะครับ quest แรกเลยที่เราต้องทำก็คือขยายบ่อตกปลาให้มันครบทุกบ่อนะครับเราจะได้แบบว่าเวลาอีเวนต์ตกปลามาหรือว่าทำบินตกปลาอะไรแบบนี้นะครับมันจะทำให้เราเนี่ยตกปลาได้เร็วขึ้นนั่นเองเนาะนะครับมันจะทำให้ภารกิจเนี่ยเสร็จเร็วขึ้นนั่นเองนะครับคนที่มีบ่อตกปลาเยอะก็จะย่อมได้เปรียบกว่าคนที่มีบ่อตกปลาน้อยนั่นเองเนาะนะครับอ่ะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับก็ดูคลิปนี้แล้วก็ได้ประโยชน์แล้วก็อย่าลืมเอาไปปรับใช้นะครับให้เหมาะกับฟาร์มของคุณนะครับไม่ใช่ว่าเอาวิธีการของผมไปทำในขณะที่ฟาร์มของคุณเนี่ยเลเวลยังน้อยอยู่อะไรแบบนี้นะครับมันก็ทำไม่ได้ใช่ไหมฮะเราต้องเอาวิธีที่ผมบอกเนี่ยไปประยุกต์นะครับเข้าใจคำว่าประยุกต์ไหมเอาไปประยุกต์เอาไปปรับใช้นะครับให้มันเหมาะกับฟาร์มของคุณนะฮะประมาณนี้นะครับโอเคครับในสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องมีเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับอาจจะบ่นพล่ามอะไรไปเยอะหน่อยก็ต้องขออภัยด้วยนะครับเพราะว่าคลิปมันก็แบบเป็นคลิป HAY DAY เนาะมันก็ต้องแบบว่าบอกนะครับสาระนั่นเองเนาะก็ถ้าเกิดว่าใครได้สาระแล้วก็ความรู้เพิ่มเติมนะฮะก็อย่าลืมกดไลค์คลิปนี้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะฮะในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับใครที่อยากให้ผมทำคลิปอะไรนะฮะก็ลองคอมเมนต์บอกที่ด้านใต้คลิปนี้เลยนะครับแล้วก็ถ้าชอบมากๆนะครับฝากกด Super Thanks ให้ผมด้วยนะครับเนาะนะก็ตามศรัทธาของคุณเลยนะครับโอเคครับในคลิปนี้ก็คงต้องมีเพียงเท่านี้นะครับผมเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าฮะสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย